เมื่อคุณอยู่กับความคิดของตัวเองตามลำพัง คุณได้ยินอะไร เสียงที่คอยบรรยายทุกสิ่งที่คุณทำ ตั้งคำถามกับการตัดสินใจของคุณ เตือนคุณถึงความผิดพลาดในอดีต หรือทำนายอนาคตที่ยังมาไม่ถึง มันเป็นเสียงของใครกันแน่ มันเป็นเสียงของคุณจริงๆหรอ หรือเป็นเพียงบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น เสียงที่กระซิบทั้งความจริงและความลวงไปพร้อมกัน ลองคิดดูสิว่า เสียงนี้อยู่กับคุณตลอดเวลา มันชี้นำชีวิตคุณ วิจารณ์คุณ และทำให้คุณจมอยู่ในวังวนของความคิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่มีบางอย่างที่คุณอาจไม่เคยตระหนัก คุณไม่ใช่เสียงนี้ คุณคือผู้ได้ยินมัน คุณคือผู้สังเกตการณ์ เป็นพยานอย่างเงียบๆ ที่รับฟังเสียงข้างในเหล่านั้น แต่ถึงกระนั้น คนมากมายกลับติดอยู่ในหัวของตัวเอง จมอยู่กับเสียงรบเร้าพวกนี้ จนพวกเขาเข้าใจผิดว่า มันคือตัวตนของพวกเขา ถ้าวันนี้ฉันบอกคุณว่า คุณสามารถเป็นอิสระจากเสียงรบกวนที่ไม่มีที่สิ้นสุดเหล่านี้ได้ ไม่เพียงแต่เป็นไปได้ แต่มันอยู่ใกล้แค่เอื้อม คุณสามารถก้าวออกจากข้อจำกัดที่จิตใจของคุณสร้างขึ้น สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความชัดเจน สงบ และเต็มไปด้วยพลังที่ไร้ขอบเขต คุณพร้อมหรือยัง ที่จะก้าวสู่การเดินทางครั้งใหม่ เพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ ตัวตนที่อยู่เหนือความคิด เหนืออารมณ์ เหนือมายาของการควบคุม ถ้าพร้อมแล้ว สูดลมหายใจเข้าอย่างลึกๆ และปล่อยวางทุกสิ่งลงสักครู่ ตอนนี้เรามาดำดิ่งลงไป เพื่อเปิดเผยธรรมชาติที่แท้จริงของเสียงนั้น และเรียนรู้วิธีเรียกคืนความสงบภายในใจของคุณ เราส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับเสียงภายในที่ไม่เคยเงียบ มันเป็นคำบรรยายที่ต่อเนื่อง วิเคราะห์ ตัดสิน วางแผน และย้อนคิดเรื่องราวเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ความจริงที่อาจทำให้คุณตื่นรู้ก็คือ เสียงนั้นไม่ใช่ตัวคุณ ลองหยุดชั่วขณะ หากคุณสามารถได้ยินเสียงนั้น หากคุณสามารถสังเกตมัน นั่นหมายความว่าคุณแยกออกจากมันใช่ไหม คุณไม่ใช่เสียงที่กำลังพูดอยู่ แต่คุณคือผู้ที่กำลังฟังมัน การตระหนักรู้นี้เป็นก้าวสำคัญในการกลับคืนสู่ความสงบภายใน เพราะเมื่อคุณเข้าใจว่าคุณไม่ใช่เสียงนั้น คุณจะสามารถเริ่มปล่อยมือจากอำนาจของมันได้ แต่ทำไมเสียงนี้ถึงมีอยู่ตั้งแต่แรก จุดประสงค์ของมันไม่ได้เลวร้ายโดยเนื้อแท้ มันเป็นกลไกที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องคุณ เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจโลก วางแผนและคาดการณ์ แต่ในความพยายามปกป้องคุณมากเกินไป มันกลับสร้างความวุ่นวายทางจิตใจ มันฉายซ้ำความขัดแย้งที่เคยเกิดขึ้น คาดเดาปัญหาที่ยังมาไม่ถึง และบ่อยครั้งก็บิดเบือนความวิตกกังวลที่ไม่จริง ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์ หน้าจอฉายฉากพระอาทิตย์ตกดิน เหนือมหาสมุทรอันเงียบสงบ แต่แทนที่จะดื่มด่ำกับภาพนั้น มีใครบางคนนั่งอยู่ข้างหลัง กระซิบไม่หยุด ทำไมดวงอาทิตย์ถึงมีสีนั้น คุณคิดว่าฝนจะตกไหม ฉากต่อไปจะเป็นอะไร นี่คือเสียงในใจที่คุณทำ พร่ำพูดจนคุณพลาดความงดงามของการอยู่กับปัจจุบัน แล้วเราจะเป็นอิสระจากเสียงนั้นได้อย่างไร ก้าวแรกคือการสังเกตเสียง ลองหยุดสักครู่ หลับตาหากทำได้ แล้วฟังความคิดที่แล่นผ่านมาในใจของคุณ พวกมันกำลังพูดว่า กำลังวิเคราะห์สิ่งที่คุณกำลังอ่านอยู่ วางแผนว่าคุณจะทำอะไรต่อไป หรืออาจกำลังสงสัยว่ากระบวนการนี้จะได้ผลหรือไม่ อะไรก็ตามที่เสียงนั้นพูด เพียงแค่รับรู้มัน ดูว่ามันทำงานอย่างไร ราวกับว่ามันมีชีวิตของตัวเอง และนี่คือกุญแจสำคัญ เสียงนั้นไม่ใช่คุณ แต่เป็นนิสัยทางความคิดที่ก่อตัวขึ้น เมื่อคุณสังเกตมันโดยไม่ตัดสิน คุณจะสร้างช่องว่าง ระหว่างตัวคุณกับเสียงนั้น และในช่องว่างนี้เอง คืออิสรภาพ และจำไว้ว่าเป้าหมายไม่ใช่การทำให้เสียงนั้นเงียบลง เพราะความคิดจะยังคงเกิดขึ้นและดับไปเสมอ งานของคุณคือการตระหนักว่า พวกมันเป็นเพียงความคิดไม่ใช่ความจริง พวกมันเหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้า ก่อตัวขึ้น ลอยผ่านไป แต่คุณคือท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ไม่เปลี่ยนแปลง และไม่ได้รับผลกระทบจากเมฆเหล่านั้น นี่คือรากฐานของอิสรภาพภายใน การเข้าใจว่าคุณไม่ใช่ความคิดของคุณ แต่คุณคือความตระหนักรู้ที่อยู่เบื้องหลังพวกมัน และเมื่อคุณเสริมสร้างความตระหนักรู้นี้ คุณจะค้นพบความสงบและความกระจ่างที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เคย เมื่ออารมณ์ที่เสียงนั้นปลุกขึ้นมาถูกปล่อยวาง แน่นอนว่าการปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย อารมณ์บางอย่างฝังลึก ผูกพันกับอดีตที่ฝากรอยแผลไว้ แต่ถึงกระนั้น กุญแจยังคงเป็นสิ่งเดียวกัน รู้สึกกับมัน แต่ไม่กลายเป็นมัน ลองคิดดูว่าน้ำหนักทางอารมณ์ที่คุณแบกอยู่นั้น มาจากเหตุการณ์จริง หรือจากการที่คุณไม่ยอมปล่อยมันไป ความทรงจำที่เจ็บปวด ความโกรธที่ยังไม่ถูกปลดปล่อย ความกลัวที่ฝังลึก พวกมันไม่จำเป็นต้องกำหนดชีวิตคุณ แต่พวกมันจะทำถ้าคุณยังคงยึดติดกับมัน อารมณ์ก็เหมือนพลังงาน มันต้องเคลื่อนที่ ต้องไหลไป แต่เมื่อคุณยึดติดกับมัน เมื่อคุณเล่นซ้ำอดีต หรือปฏิเสธที่จะรับรู้สิ่งที่คุณรู้สึก พลังงานนั้นจะติดค้างอยู่ในตัวคุณ แต่การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการลืม หรือแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มันหมายถึงการปลดปล่อยตัวเองจากอำนาจของมันต่างหาก อารมณ์เป็นสิ่งชั่วคราว ความโกรธ ความเศร้า ความกลัว พวกมันเหมือนคลื่นในมหาสมุทร เกิดขึ้นถึงจุดสูงสุดและจางหายไป แต่ถ้าคุณพยายามต่อสู้กับคลื่น พยายามต้านมัน หรือยึดติดกับมัน คุณจะถูกคลื่นซัดจนจมลง ลองทำแบบฝึกหัดง่ายๆดูก็ได้ คิดถึงสิ่งที่กำลังหนักใจคุณ อาจเป็นการทะเลาะเบาะแว้ง ความเสียใจ หรือความกังวลเกี่ยวกับอนาคต สังเกตว่ามันรู้สึกอย่างไรในร่างกายของคุณ มีความตึงเครียดที่หน้าอกหรือไม่ มีปมแน่นในท้องไหม อย่าตัดสินหรือพยายามผลักมันออกไป เพียงแค่ปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้น หายใจเข้าลึกๆ และเมื่อคุณหายใจออก จินตนาการว่าความตึงเครียดกำลังคลายตัว ปมกำลังคลี่ออก และพูดกับตัวเองว่า ฉันเห็นคุณ ฉันรับรู้คุณ และฉันปลดปล่อยคุณไป นี่คือพลังของการปล่อยวาง ไม่ใช่ในฐานะของความอ่อนแอ แต่เป็นอิสรภาพ บางอารมณ์ฝังรากลึกในอดีต แต่กุญแจในการปล่อยวางยังเหมือนเดิม รู้สึกกับมัน แต่อย่ากลายเป็นมัน มองดูมัน แต่อย่าให้มันเป็นตัวกำหนดตัวคุณ ลองทำสิ่งนี้ เมื่อคุณรู้สึกถึงอารมณ์ที่รุนแรง ให้ตั้งชื่อมัน พูดว่านี่คือความโกรธ หรือนี่คือความเศร้า เพราะเมื่อนั้น คุณจะเริ่มเห็นว่ามันเป็นแค่อารมณ์ มันไม่ใช่ตัวคุณ มันเป็นบางสิ่งที่ผ่านเข้ามา และมันไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็น เพราะความจริงก็คือ ชีวิตไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด แต่เป็นการเดินผ่านมันไป เป็นการอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกอย่างลึกซึ้ง สัมผัสกับประสบการณ์อย่างเต็มที่ โดยไม่ยึดติดอยู่กับมัน เมื่อคุณเริ่มปลดปล่อยสัมภาระทางอารมณ์แล้ว เรามาพูดถึงอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณทุกข์ นั่นคือภาพลวงตาของการควบคุม และเมื่อค้นพบว่าการปล่อยวางนำอิสรภาพมาให้คุณได้อย่างไร เราทุกคนต้องการการควบคุม เราต้องการควบคุมชีวิตของเรา ชีวิตของผู้อื่น หรือแม้กระทั่งควบคุมอนาคต เพราะมันทำให้เรารู้สึกถึงความปลอดภัย ราวกับว่าถ้าเราจัดการกับทุกอย่างได้ ชีวิตของเราจะโอเค แต่นี่คือความย้อนแย้ง เพราะยิ่งคุณพยายามควบคุมมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งตระหนักได้ว่า คุณแทบไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย และแม้มันจะดูน่ากลัวในตอนแรก แต่มันก็สามารถปลดปล่อยคุณได้เช่นกัน ลองนึกย้อนไปในอดีต คุณอาจเคยวางแผนอะไรไว้สักอย่างอย่างรอบคอบที่สุด แต่สุดท้ายแล้ว ชีวิตก็เดินไปอีกทาง คุณอาจเคยซักซ้อมบทสนทนาไว้ในหัว แต่เมื่อถึงเวลาพูดจริง มันกลับไม่เป็นอย่างที่คิด คุณอาจวาดฝันเส้นทางอาชีพของคุณ แต่กลับพบว่า คุณไปอยู่ในที่ที่ไม่คาดฝัน มันง่ายหงุดหงิดใช่ไหมล่ะ แต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ การควบคุมเป็นเพียงภาพลวงตา ชีวิตกว้างใหญ่และซับซ้อนเกินกว่าที่จะใส่ลงไปในกรอบที่เราสร้างขึ้น สภาพอากาศจะไม่เปลี่ยนไป เพียงเพราะคุณอยากให้ฝนหยุดตก ผู้คนจะไม่ทำตัวตามบทที่คุณเขียนเอาไว้ในใจ และอนาคตมันจะเกิดขึ้นในแบบของมัน ไม่ว่าคุณจะพยายามคาดการณ์หรือจัดการกับมันมากแค่ไหนก็ตาม แต่สิ่งที่คุณพยายามยึดติดกับมัน คือภาพลวงตาของการควบคุม และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น คุณต้องทนทุกข์ คุณต้องต่อต้านกระแสธรรมชาติของชีวิต พยายามบังคับ ให้มันเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ คุณจะยิ่งกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ และคุณจะเหนื่อยล้ากับการดิ้นรนที่ไร้จุดหมาย มันเหมือนกับการพยายามกำหมัด เพื่อกอบกุมน้ำเอาไว้ในมือ ยิ่งคุณบีบแน่นเท่าไหร่ น้ำยิ่งรั่วไหลผ่านนิ้วมือของคุณมากขึ้นเท่านั้น เรามาลองทำแบบฝึกหัดนี้ไปพร้อมกันค่ะ หลับตาลงหากคุณทำได้ คิดถึงบางสิ่งที่คุณกำลังพยายามควบคุมอยู่ในตอนนี้ อาจเป็นการตัดสินใจ ความสัมพันธ์ หรือผลลัพธ์บางอย่างที่คุณอยากให้มันเป็นในอย่างที่คุณต้องการ สังเกตว่ามันทำให้ร่างกายของคุณรู้สึกอย่างไร มีความเครียดไหม มีความตึงหรือเปล่า มีความกังวลหรือความเร่งรีบหรือไม่ หายใจเข้าลึกๆ และเมื่อคุณหายใจออก ให้จินตนาการว่าคุณปล่อยมือจากมัน พูดกับตัวเองว่า ฉันปล่อยมันไป ฉันไว้ใจในเส้นทางของชีวิต เพราะอิสรภาพที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการควบคุม แต่มาจากการปล่อยวาง การใช้ชีวิตอย่างปล่อยวาง ปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามจังหวะของมัน นั่นหมายถึงคุณลงมือทำให้ดีที่สุด แล้วปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามเส้นทางของมัน สิ่งสำคัญคือชีวิตมีจังหวะและปัญหาของตัวเอง เมื่อคุณหยุดต่อสู้กับมัน เมื่อคุณยอมจำนนต่อกระแสของชีวิต คุณจะค้นพบความสงบที่ไม่มีทางได้จากการพยายามควบคุม คุณจะเริ่มมองเห็นว่า แม้บางสิ่งจะไม่เป็นไปตามแผน แต่บ่อยครั้งกลับกลายเป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้เสียอีก ลองจินตนาการว่าคุณยืนอยู่กลางแม่น้ำ หากคุณพยายามต้านกระแสน้ำ ผลักดันให้มันไหลไปในทิศทางที่คุณต้องการ คุณจะเหนื่อยล้า แล้วคุณก็ไม่สามารถทำมันได้จริงๆด้วย แต่หากคุณปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามกระแสน้ำ คุณจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ ชีวิตก็ทำงานแบบเดียวกันนี้แหละค่ะ กระแสของมันเคลื่อนไหวอยู่เสมอ และคอยนำทางคุณเสมอ หากคุณยอมให้มันนำทาง การยอมจำนนต่อชีวิต ไม่ได้หมายถึงแค่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แต่รวมถึงโลกภายในของคุณด้วย คุณเคยพยายามควบคุมความคิด หรืออารมณ์ของตัวเองไหม เคยบังคับตัวเองให้ต้องรู้สึก หรือพยายามปิดกั้นความรู้สึกบางอย่างหรือเปล่า ถ้าหากคุณเพียงแค่อนุญาตให้มันเป็นไปตามธรรมชาติล่ะ ถ้าหากคุณเชื่อว่าอารมณ์และความคิดเหล่านั้น ก็เหมือนทุกสิ่งในชีวิต มันเกิดขึ้นและมันจะผ่านไป จงใช้คติประจำใจนี้ติดตัวไว้ว่า ฉันควบคุมในสิ่งที่ฉันควบคุมได้ และฉันปล่อยวางในสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ ให้พูดประโยคนี้กับตัวเอง ทุกครั้งที่คุณรู้สึกอยากจะควบคุมบางอย่าง อยากบังคับหรือฝืนอะไรบางอย่าง มันเป็นเครื่องเตือนใจว่า คุณสามารถควบคุมได้ เพียงการกระทำ การเลือก และทัศนคติของคุณ ส่วนที่เหลือ ปล่อยให้ชีวิตจัดการมันเอง การใช้ชีวิตอย่างเปิดกว้าง คือการปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของชีวิต ลองจินตนาการถึงชีวิตที่คุณตื่นขึ้นมาในทุกเช้า พร้อมกับความรู้สึกเป็นอิสระ หัวใจคุณเบาสบาย จิตใจสงบนิ่ง และคุณพร้อมเปิดรับทุกสิ่งที่วันใหม่จะนำมาให้ นี่คือแก่นแท้ของการใช้ชีวิตอย่างเปิดกว้าง แต่สำหรับหลายๆคน สิ่งนี้อาจดูเป็นเพียงฝันไกล เพราะเราสร้างกำแพงล้อมรอบตัวเอง กำแพงที่สร้างจากความกลัว ความเจ็บปวด และความพยายามปกป้องตัวเอง ลองคิดดูค่ะว่า คุณเคยเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้ เพราะกลัวว่าจะถูกตัดสินไหม เคยหลีกเลี่ยงโอกาสบางอย่าง เพราะกลัวความล้มเหลวหรือเปล่า กำแพงเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย แต่แท้จริงแล้วมันกักขังคุณไว้ต่างหาก มันปิดกั้นกระแสของชีวิต การเชื่อมโยงกับผู้อื่น และความงดงามของประสบการณ์ใหม่ๆ แต่การใช้ชีวิตอย่างเปิดกว้าง ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เผชิญหน้ากับความท้าทายหรือความเจ็บปวด มันหมายความว่าคุณจะไม่ยอมให้ความกลัวเหล่านั้น มาควบคุมชีวิตของคุณอีกต่อไป และมันหมายความว่าคุณเลือกที่จะโอบกอดชีวิตอย่างเต็มที่ แม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และความไม่สมบูรณ์แบบ ทุกอย่างนี้เริ่มต้นจากหัวใจของคุณ หัวใจของคุณเป็นศูนย์กลางพลังงานที่ทรงพลังที่สุดในร่างกาย เมื่อมันเปิดออก คุณจะรู้สึกมีชีวิตชีวา เชื่อมโยงกับทุกสิ่ง และสงบสุข แต่เมื่อมันปิดลง คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยว ตั้งรับ และหนักอึ้ง แล้วทำไมเราถึงปิดหัวใจของตัวเอง เพราะว่าเรากลัว กลัวที่จะเปราะบาง กลัวที่จะถูกทำร้าย และกลัวที่จะถูกมองเห็นในสิ่งที่เราเป็นจริงๆ แต่นี่คือความจริง ความเปราะบางไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการแสดงออกถึงพลังที่บริสุทธิ์ที่สุดของมนุษย์ เมื่อคุณใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง คุณจะอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกอย่างลึกซึ้ง คุณจะเชื่อมโยงกับผู้คนได้อย่างแท้จริง และคุณจะได้สัมผัสกับชีวิตในแบบที่มันเป็น แน่นอนว่ามันมีความเสี่ยง แต่ในความเสี่ยงนั้นเอง คือที่ที่ความสุขที่แท้จริง และความเติมเต็มซ่อนอยู่ ลองเปิดหัวใจของคุณค่ะ นึกถึงใครบางคน หรือสิ่งบางอย่างที่คุณรักอย่างสุดหัวใจ อาจเป็นคนที่คุณรัก สัตว์เลี้ยง สถานที่ หรือแม้แต่ความทรงจำดีๆ รู้สึกถึงความอบอุ่นที่มาพร้อมกับความรักนั้น จินตนาการว่าความอบอุ่นนี้กำลังขยายออก เติมเต็มหน้าอกของคุณ และเปล่งประกายออกไปสู่โลกภายนอก ด้วยทุกลมหายใจ ปล่อยให้ความรู้สึกนี้เติบโตขึ้น เหมือนคุณกำลังส่งมันออกไปให้ทั้งโลก นี่คือพลังของหัวใจที่เปิดกว้าง และยิ่งคุณฝึกฝนมันมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งง่ายขึ้น และคุณจะค่อยๆเลิกสร้างกำแพง และทดแทนมันด้วยอิสรภาพ การใช้ชีวิตอย่างเปิดกว้าง หมายถึงการยอมรับปัจจุบันขณะ คุณเคยสังเกตไหมว่าเรามักใช้เวลาส่วนใหญ่ ในการกังวลเกี่ยวกับอนาคต หรือเสียใจเกี่ยวกับอดีต ในขณะที่เราหมกมุ่นอยู่กับความคิดเหล่านั้น ชีวิตกำลังเกิดขึ้น ตรงนี้ ตอนนี้ แต่เราเองกลับพลาดมันไป ปัจจุบันขณะคือที่ที่ความงดงาม ความสุข และความสงบซ่อนอยู่ แต่คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากสิ่งที่รั้งคุณไว้ เพื่อสัมผัสมันอย่างแท้จริง ฝึกอยู่กับปัจจุบันง่ายๆ หยุดทุกอย่างชั่วคราว หายใจเข้าออกลึกๆ สังเกตสิ่งรอบตัวคุณ คุณเห็นอะไรในตอนนี้ คุณได้ยินอะไร และคุณรู้สึกอย่างไร เมื่อจิตใจของคุณเริ่มฟุ้งซ่าน ให้ดึงมันกลับมาที่ตอนนี้ เพราะนี่คือประตูสู่ชีวิตที่เปิดกว้าง การใช้ชีวิตอย่างเปิดกว้าง คือการปลดปล่อยตัวเอง เลิกสร้างกำแพง ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ยอมรับชีวิตอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่คุณอยากให้มันเป็น นี่คืออิสรภาพที่แท้จริง อิสระจากความกลัว อิสระจากความลังเล และอิสระจากโซ่ตรวนที่คุณสร้างขึ้นเอง ที่สำคัญ ความอิสระนี้ มันอยู่ในตัวคุณมาตลอด มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องไขว่คว้า แต่มันคือสิ่งที่รอให้คุณค้นพบต่างหาก เพราะฉะนั้นวันนี้จงใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็น สวัสดีค่ะ